สวัสดีนะครับ พบกับไฮโลร่ำรวยเฮงๆนะครับ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไฮโลตราดาวนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ผลิตตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองงานกันดูครับ นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตั้งให้อย่างละสามเปิดหน้าสี่หน้าลายหน้าเอี่ยวครับ เปิดแรกครับ ตองสามเลยนะครับ หน้าสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาตัวนี้นะครับ คู่หกนะครับสามนะครับ สูงครับ ตรวจทุบไม่เจอนะครับ คู่หกสามนะครับ ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบนะครับ ต่อไปครับ หน้าลายครับ นะครับ นะครับ สูงนะครับ แล้วก็หน้าเอี่ยวนะครับ หน้าเอี่ยวลายนะครับ ที่ชอบเล่นกัน นี่นะครับห้าห้าสองนะครับ ห้าสองสองนะครับ ลองให้ทุกแบบครับ นะครับสี่สี่สองนะครับ ทีนี้ลองแบบหน้าลายสิบเปิดครับ หนึ่ง สองนี่นะครับ คู่หกคู่ห้า นะครับ คู่ห้าครับ คู่เอี่ยวครับ คู่สามครับ สูงครับ คู่เอี่ยวครับ นี่นะครับ คู่สอง นี่แหละครับ ที่บอกว่าแก่ขึ้นคู่มันเป็นอย่างนี้นะครับ คือแก่คู่นะครับ นี่ครับ คู่สองครับ ให้ท่านสังเกตนะครับว่าคู่จะมาตลอดเลยนะครับ นะครับ แก่คู่แล้วก็จะมีสิบเอ็ดมานะครับ นี่นะครับ คือตัวนี้ก็คือจะเป็นแก่ขึ้นคู่นะครับ สิบเอ็ดไฮโล ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบ มีเก็บปลายทางนะครับ สนใจ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ครับ ไปช่องเพิ่มเพื่อนนะ ใส่ แอท เอช ไอ แอล โอ เจ็ด แปด เก้า ไฮโลร่ำรวยเฮงเฮง ผู้ผลิตจำหน่ายไฮโลตราดาวนะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาท ตรวจทุบไม่เจอนะครับ แม่เหล็กไม่ติดนะครับ